กีบลงกีบเล็บนี่เบื้องเอาเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็ ผู้ใดมักแม่ลูกกำลังมองหาอยู่นะครับเด้อ นี่ล่ะ เอาการส่งลูกของแม่นี้นะครับเนื้อหนังก็ถือว่าให้มาหลายเต็มดีครับนี่ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บุญชูกับมีง่วงงามมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิกลับมาที่คอกวัวของคุณพ่อเดิมนะครับพี่น้องครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเด้อพิกัดกะอยู่ที่บ้านหนองแว้งม่วงตำบลกุดโดน อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะวันนี้ก็มีมาให้พี่ให้น้องกะงัวสาวสีสดๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ แล้วก็มีแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับเด้อทางหลังคุณนี่ให้เห็นแวบๆก่อนครับพี่น้องครับเอาส่วนเบอร์โทรศัพท์นี่ผมก็จะให้ไว้ก่อนเลยเด้อครับเด้อ เบอร์ 0656713839 นะครับเนาะนี่จะให้ไว้ก่อนเลยผู้ใดอยากจะได้ก็ให้โทรเบอร์ที่ให้ไปหรืออยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับเอาก่อนอื่นไปทักทายกับทางพ่อเดิมกันครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพ่อเดิมหนองแว้งม่วง ตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวสาวตัวนี้พี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวที่หูแล้วก็เชื่องนิ่งคักเด้อครับพี่น้องครับจับได้ใบได้เด้อเดี๋ยวผมสิ นี่นะครับเนาะจับรูปเล่นก็ได้ครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวหูเอาตัวนี้ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นงัวตัวใหญ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอันนี้เป็นลูกของไอ้พ่อตัวไหนครับพ่อ
ลูกของพริกแดงครับ
ลูกของพริกแดงนะครับ SK 581สูงกับ140เท่าไหร่พ่อวัดเหรอ
156ครับ
ตัวนี้ไหม
ครับ
ตัวนี้156นะครับพี่น้องครับอันนี้เราวัดแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ 156 ครับ วัดเรียบร้อยแล้วครับ
วัดเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ
บ่มีตำหนิตำหยังดอกครับเล็บสวยเล็บงาม
ไม่มีตำหนิเด้อครับเด้อ
ครับ บ่มีตำหนิหยังจักอย่างดอก
นี่ อดใจรอไว้ก่อนนะครับผู้ใดอยากจะฟังราคาพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งงัวจักน้อยก่อนนะครับเนาะนี่แหละผู้ใดถูกอกถูกใจนะครับพี่น้องครับนี่แหละเขาก็ได้ มีสำนันแหละครับพี่น้องงัวตัวนี้มันจักเดือนละพอ
17 เดือนแล้วครับ
17 เดือนก็เป็นสาวแล้วล่ะพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่
17 เดือน
วัว 17 เดือนนะครับเด้อ กำลังจะเป็นสาวเต็มที่แล้วนะครับเนาะนี่เนื้อหนังผมจะให้เบิ่งไกลๆเลยก็แล้วกันนะครับเนาะ เอา ตัวนี้พอว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เอาไว้อยู่ที่ 75,000ครับ
75,000มาเอาเลยแล้วก็ให้ด่วนให้ไวครับพี่น้องครับ นี่ใครช้าเสียดายแน่ตัวนี้นะครับเนาะ เอา นี่แหละครับส่วนไทยส่วนจิมบ่มีตำหนิเลยนะพ่อตัวนี้เนาะรับ
อัน สีขางมันนี่มันแล่นนั่นแซงกันนั่นเขาคอกมันเลยตำไม้นี่
โอ้แซงกันเข่าคอกนะครับพี่น้องครับมี
แมน มันแย่กันเขาคอกมันเลยตำมันสนหัวไหม
โอ้อันนี้บ่เป็นลำปีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แมนดิ <laughs> บ่แมน
นี่เด้อครับพี่น้องมีหม่องเดียวนี่
นี่หม่องเดียวนี่ละ
มีแป้วเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องครับนอกนั้นก็
แป้วเดียวมันแล่นนั่นตำหัว
เดี๋ยวสิ
เขาคอกมันแล่นตำหัวเขาคอก
พาดูจิ๋มนะครับเนาะนี่แหละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ หางดอกบ่ดอกนะครับพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ นมนี่ก็ซี่หัวอยู่นะครับพี่น้อง
ครับ
เอาเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับเอาพอมันยางได้อยู่เป็นบ่ครับนี่จูงยางให้เบิ่งนะครับ
ครับย่างได้ครับ
ดึงยางจักน้อยนะครับบัดนี้
ส่งที่ทั่วภาคอีสานนั่นแหละ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับงัวของพอเดิมเนาะอันนี้มันก็นิ่งเกินครับพี่น้องครับเอายางในโลก มันเชื่องมากเด้อครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งทายยางครับพี่น้องนี่ ตัวนี้น่าจะถูกฝึกมาดีครับพี่น้องครับนี่บ่ตื่นคนนะครับเนาะ นี่ อยากจะได้มาโลด 75,000ต่อรองได้อีกส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เอาเบิ่ง หลังแตกหน่อยแตกหลายส่ำไหนครับพี่น้องเบิ่งเอา นี่ เอาพอดึงหัวไปทางเพิ่นให้เบิ่งข้างนี่เสยแดดบัดนี้ นี่ให้เบิ่งเมืองตรงมันเป็นแป้วที่ว่าแซงกันเข่าโค้งนี่ครับพี่น้องครับแซงกันเข่าคอกพี่น้อง นี่ เบิ่งกีบเล็บใกล้ๆครับพี่น้องครับชัดๆนี่แหละ
เล็บก็งาม
กีบตัวนี้ว่ามันแต่งให้แล้วพุ่นละพี่น้องนี่อันนี้งามดีอยู่นะครับผม นี่ด้านข้างลึงกับนี่นะครับเป็นยังไงเบิ่งเอา สีแดงจัดเด้อครับพี่น้องเด้อโครงสร้างกล้ามเนื้อก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นี่แหละต่างคอนะครับเนาะใหญ่ๆย้อยๆแบบนี้แหละ นี่แหละครับเอา ตัวแรกนะครับพี่น้องครับผ่านไปกับวัวของพ่อเดิมถูกอกถูกใจบ่ครับพี่น้องครับ นี่เด้อมากกะจังเอาครับพี่น้องครับนี่หรือว่าถ้าย่านพื้นว่าไปก่อนเฮาก็โทรแล้วก็มาจำให้ไว้ว่าซั่นว่า เอา นี่แหละครับถูกอกถูกใจหรือไม่ก็ให้พี่ให้น้องเป็นผู้พิจารณาเอานะครับเนาะผมก็จะทายให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นสื่อกลางซื่อๆครับ รายละเอียดเชิงลึกพูดคุยต่อรองกันกับเจ้าของวัวด้วยครับเด้อ ต่อไปจะเป็นแม่ลูกนะครับเด้อลูกตัวนี้ต้องบอกว่าแขนอันตันโตเต็มดีดีครับพี่น้องมาเบิ่งมาลูกพ่อใดวะนี่ โอ้ลูกของไอ้กาเลต KF68 นะครับอันนี้ใบหลอดของลูกมีให้นะครับเนาะ เดี๋ยวเขาอ่านวันเกิดมันอายุเท่าไหร่ครับ วันเกิดในนี่นะครับเด้อ23 เมษายน 64นะครับ ตามใบนี้นะครับเนาะ23 เมษายนแล้วก็ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณ8 เดือนหรอครับเนาะโดยประมาณนะครับพี่น้องครับ
แม่น แม่น
สูงกว่าที่130กว่าแล้วล่ะครับพี่น้องตัวนี้เอา
แม่มันขึ้นซึ่งว่าท่าน
แม่มันขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับพอแล้วว่าแต่ว่าผสมบ่ทันครับพี่น้องเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอาผู้ใดอยากจะได้ผลงานของ KF68 กาเลตนะครับเนาะนี่เอาไปไอ้จด F ต่อยอดนะครับพี่น้องครับนี่แหละ จิ้มนะครับพี่น้องครับดำสนิทเลยเด้อนี่ นี่นะครับเอาแม่มันสูงอยู่เท่าไหร่ครับพ่อนี่
แม่มันสูงอยู่ที่156
โดยประมาณนะครับพี่น้องเด้อนี่
ครับ 155 156บวกนี่แหละ
อันนี้เป็นในลูกตัวที่ใดของเพิ่นครับยืนอยู่นี่
อันตัวยืนอยู่นี่เป็นลูกแรกนี่ครับ
เป็นลูกแรกนะครับพี่น้องครับเอาแม่เป็นสัตว์แล้วผู้ใดอยากจะได้ก็คือลูกตัวที่สองแหละครับที่จะไปเนาะนี่แหละมาเบิ้งครับพี่น้องครับว่าเนื้อหนังข้อเป็นยังไงนะครับเนาะอันนี้เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่แหละเอา กีบลงกีบเล็บนี่เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็ ผู้ใดมักแม่ลูกกำลังมองหาอยู่นะครับเด้อ นี่แหละ เอาการส่งลูกของแม่นี้นะครับเนื้อหนังก็ถือว่าให้มาหลายเต็มดีครับนี่ นี่เด้อ เอาพอคู่นี่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ว่าไว้อยู่ที่
ครับผม
12.5ครับ
125,000นะครับเด้อได้งัวไอ้ลูกโตเต็มดีดีครับพี่น้องครับแม่ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลย125,000เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งให้ลูกเบิ้งทายยางครับนี่ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายแล้วครับนี่อ้วนเป็นหมูแล้วเนาะนี่ คู่นี้ก็รับประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
ครับ รับประกันตามนี้สุยางครับคู่นี้
รับประกันตำหนิทุกอย่างเป็นงวดอันนี้คือราคานี่เพิ่นเปิดแบบพร้อมส่งฟรีภาคอีสานนะครับพี่น้องเด้อนี่
ครับ ภาคอีสานส่งฟรีครับ
เบิ่งเอาเนาะ ภาคอีสานส่งฟรีนะครับเนาะเบิ่งถ่ายยางของลูกไปก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะพาเบิ้งแม่มันครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงวดที่แดงดีทั้งตัวอยู่เด้อครับเด้อสีดำๆนี่แหละนมกับซีหัวอยู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ได้
ครับ
นี่
เรื่องนมก็มีปัญหาหรอกครับ
ไม่มีปัญหาแล้วครับผม
นมซีเต้า
เอาเดี๋ยวจะให้เบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องแม่มันเนาะ นี่นะครับผู้ใดมักแม่ลูกกำลังมองหาอยู่ของพอเดิมเพิ่นก็มีมาให้ครับผมนี่ นี่แหละครับ125,000นะครับเด้อ เอา นอกจากง้อเรายังมีควายทองนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ควายทองนะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งกันนะครับเนาะนี่เบิ่งมาชัดมาเบิ่งอยู่หนาคอกอีกครับตัวยาวดีด้วยนี่ เอาพี่น้องมักน้ำบ่แบบนี้ นี่แหละครับปลาสิพาไปเบิ้งควายทองครับพี่น้องครับตัวหนึ่งอยู่ไต่ห่มไม้พุ่นเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งกันครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดอยากจะได้ควายทองนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เอาเล่าออกจากห่มไม้มาทางนี้นะครับพี่น้อง
มาพี่
นี่นะครับเด้อ
มาพี่มาพี่มา
มาเบิ้ง ตัวนี้เป็นควายท้องนะครับเด้อตัวใหญ่อ้างลึกตัวอ้วนกลมเลยแหละครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าอันนี้นมมันเต็งเหรอตัวพอ
ครับมันได้8 เดือนแล้วดิครับ
โอ้ท้อง8 เดือนท้องใกล้สิคลอดแล้วพี่น้องท้องแก่ใหญ่เหรอครับผม
ครับ เอา
นี่
ใบสิคุณ
ใบมีอยู่บ่
ใบมีอยู่ครับ ผมเรียนไปเอาใบจักบาทก่อน
มา โอ้เปลใบนะครับเนาะเดี๋ยวให้พ่อเปลใบกันครับพี่น้องครับแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ พูด <laughs> ใบเราเลื่อมอยู่หม่องพูนครับพี่น้องไทยงัวพุ่นเอาเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับ นี่เอาพี่น้องเดี๋ยวเราเอาใบมาแล้วครับอันนี้นี่เด้อ
เดี๋ยว
ท้องกับเพชรอีสานนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะ เบิ้งใบให้น้ำนะครับเนาะนี่แหละครับพอพันธุ์ครับพี่น้องครับเป็นท้องที่3นะครับ ผสมวันที่3มิถุนายน64กำหนดคลอดกะ15พฤษภาคม65นะครับเด้อมิถุนามาฮอดวันนี้ก็สิบ่เป็น8เดือนแล้วมั้งครับพี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับพอตัวนี้
สูงอยู่133ครับ
133นะครับพี่น้องครับนี่แหละความอ้วนไอ้ความลึกของมันเป็นยังไงครับพี่น้องเบิ่งเอานี่ตัวนี้ถุงเท้าขาวนะครับเด้อเอาเบิ่งเอาครับพี่น้องนี่แหละ อัตลักษณ์ควายไทยครับพี่น้องครับควายพื้นบ้านผู้ใดกำลังมองหาอยู่นะครับเนาะ นี่ นะครับเนาะ เอาเบื้องส้นหน้าชัดๆครับพี่น้องครับ นี่วงเขาตัวนี้ไอ้สวยงาม สมบูรณ์มากครับผม นี่แหละเนื้อบักพร้าวนะครับกว้างๆหนาๆเลยแหละครับพี่น้องตัวนี้ เอาพอราคาอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้ทองใหญ่ๆนี่
ราคาอยู่ที่ 75,000 ครับ
75,000เด้อครับพี่น้องครับกับ
75,000 บาท
75,000 บาทอันนี้ก็ส่งฟรีภาคอีสานคือกันนะครับ
ครับครับ
ส่งฟรีภาคอีสานเช่นกันนะครับเด้อผู้ใดอยากจะ ได้ทายาทของพอพันธุ์ทีเราก็ดีๆขึ้นมาอีกนะครับเนาะผสมไว้แล้วท้องแก่แล้วนะครับ เตรียมกินน้องอย่างเดียวเลยนะครับเนาะ นี่เอาเบื้องเอาหลังเปเรียบๆแล้วครับผม นมกะซีหัวนะครับเนาะ เอาพอให้มันยางบัดนี้เดี๋ยวจะให้เบื้องทายยางนะครับผู้ใดเห็นแล้วก็เขามาเบื้องตัวจริงได้นะครับเด้ออยู่หน้าคอกของพ่อเดิมนี่แหละครับผม นี่ ตัวอย่างใหญ่นะครับพี่น้องเอา อ้วนมากๆครับผม 75,000ต่อรองได้นะครับ
ครับ
นี่นะครับของข้อของพ่อเดิมกับสีมีทั้งวัวทั้งควายแหละครับแต่ละรอบมาเนาะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้ตัวใดก็เลือกเอาโดยเฉพาะวัวนะครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้ที่กลางทุ่งนาของพ่อเดิมนี่แหละครับผมจังในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง